สวัสดีครับผมนะ สวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เนาะ ที่ส่งมาให้ซ่อมเนาะคืนนี้ได้ตัวเดียวเนาะได้เป็นตัว HT21 3G นะครับผมนะครับเนาะ ใช่ไหม HT21 ธรรมดา น่าจะเป็น HT21 นะฮะจำรุ่นไม่ได้ HT21 3G นะครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับผมนะฮะอ้าว ปลั๊กหลุดนะฮะ โอเคนะครับ
เข้ามาขอประนาง
โอเคนะครับผมนะฮะเรียบร้อย ที่ว่าภาคขยายไหมเนาะ
สร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้พรามตามขอ ป้าดังลั่นสวรรค์สันสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้ สั่งกบัญชา ดู เอาหันนี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮาเป็นสมบอกคือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้า
โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับ
มา
ก็เดี๋ยว
ก็ยอม
ให้แอดมินส่งงานให้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
เลยถือป่าทิ่มไว้สร้างหัวมัน น้ำตาลังลิ้นไหลทั้งสองแก้มเหลือใจแห้งถือแกงเอาเจ้าไป